สวัสดีนะคะพ่อพ่อน้องบอลค่ะ พี่ที่ชอบทานผักอะค่ะ นะคะ ชอบทานผัก แต่มันก็มีบางผักที่เราไม่ทานแหละขมๆแล้วก็ไม่ทาน สวัสดีค่ะพ่อน้องบอลค่ะ เดี๋ยววิกกี้จะให้กุญแจพ่อน้องบอล วันก่อนนางก็ตัดผม วิกกี้ก็เลย ทักทายเฉยๆเพราะว่านาง นางยุ่งอยู่วันก่อนไป ขอบคุณนะคะ แหมคนเรานะคะ มีเพื่อนมานั่งทานข้าวด้วยนี่มันอร่อยนะ อืม <laughs> วิกกี้ขอโทษนะกับเสียงดังแล้ว คือคน โตเกียวต้องเข้าใจนะว่า วิกกี้เป็นเด็กกำลังกินกำลังนอน <laughs> อืมอร่อย คุณยายวันนะคะยายวันพาแซ่บสวัสดีครับพ่อน้องบอลนะคะ พ่อน้องบอลนางเป็นช่างตัดผมนะอ้าวนางมีทรงผมสวยๆนะถ้าอยู่ใกล้นางต้องไปให้นางตัดผมให้นะ นางน่ารักบางทีพี่ก็ไปนางตัดผมอยู่นางก็ไปให้กำลังใจนะคะนางน่ารัก โอ้กรอบครับอาร์ตี้ เพราะมันสดไง เราจะดูว่ามันสดหรือไม่สดเราดูที่ขั้วมันเวลาเราจะซื้อผักใช่ไหม ตรงขั้วเนี่ยถึงเขาจะแพ็คใส่ถุงแล้วมันก็ยังเขียวๆอยู่นะมันก็ไม่เหี่ยว เราก็จะซื้อมาก็สดๆนะก็จะกินได้ ของที่เมืองนอกอ่ะ เวลาเขาใส่แพ็คมาเขาจะบอกว่าแพ็ควันไหน แล้วก็ best before ก็คือ เราจะได้รู้ว่า เขาแพ็คตั้งแต่วันไหน แล้วกินดีที่สุดวันไหน อันนี้พี่วิกกี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะมันก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใช่ค่ะ bamboo shoot bamboo shoot เลยค่ะ ก็คือ นี่แหละค่ะ bamboo shoot กินได้หมดค่ะหน่อไม้ไทยหน่อไม้ฝรั่ง วิกกี้ชอบกินหน่อไม้ อันนี้เอาเอาง่ายๆนะอันนี้ไม่เคยกินอ่ะเพิ่งมากินเป็นที่อยู่นี่แหละค่ะ เพิ่งมากินเป็นตอนที่ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เมื่อก่อนมัน เห็นเขาแต่ว่ามันเผ็ดอ่ะ หน่อไม้ไทยซื้อมาจากไหนเหรอคะ หน่อไม้ไทยเนี่ย ซื้อมาในกระป๋องค่ะ เขามีนะคะร้าน ร้านตลาดเอเชีย เขาจะมีอาหารกระป๋อง ก็จะซื้อมาจากอาหาร ตลาด Asian เขาเรียกฮ่องกง market ตลาด Asian เขาจะมีหมดนะคะ มีปลาร้งปลาร้ากะปิน้ำปลาผงชูรสมีหมดค่ะ อืมพ่อน้องบอลสวัสดีครับ พี่หวานนะคะพ่อน้องบอลสวัสดีครับ พี่โตเกียว อืม พี่โตเกียว หิวข้าวสิท่า <laughs> น้ำลายหกเลย ขนมจีนคือวิกจะเป็นคนเขาเรียกอะไรคะคือที่อยู่เมืองไทยวิกก็ไม่ค่อยทานข้าวนะเอาจริงวิกชอบทานเส้นขนมจีนนี่แหละหรือวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น ถ้าไม่ไม่มีเส้นขนมจีนหาไม่ได้ เพราะเส้นขนมจีนต้องไปซื้อตลาดเอเชีย ก็จะได้วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นมาตำแทน อืมฟินอุ้ยพ่อน้องบอลสวัสดีครับ ทุกๆบ้านเลยนะคะ ลืมค่ะ มีเขาเรียกอะไรคะลูกชิ้นปลา